มาอยู่เมืองนอก เจ้าขยันเฮ็ดงาน เจ้าได้เงิน เจ้ามีเงิน เจ้าบ่ขยันเฮ็ด เจ้าบ่อยากเฮ็ด สามีเจ้าให้เขาก็บ่ให้หลายดอก <laughs> ให้พอได้มีเงินถือติดมือ สำหรับฉันนะคะ ไปธุระในเมือง เขาบุลงกองกับบ้านเฮากับว่าเขาจังหวัด ไปทำธุระ บุลงกอง เป็นเมืองที่ มีมหาวิทยาลัยติดอันดับโลก แต่ว่า วันนี้จะเล่าให้ฟัง หลังจากที่พ่อใหญ่เล่า อ่าบ่มีใบขับขี่แล้วเนาะค่ะ ฉันจะต้องเป็นคนขับรถไปใส่มาใส่จังซี่นะ แล้วปกติ เพิ่นสิเป็นแบบว่าอ่ามีนัดบ่อย นัดพบหมอนู่นนี่นั่น ชีวิตประจำวันเราก็ไปตีปิงปองอยู่แล้วเนาะแล้วก็เพิ่นก็จะไปออกกำลังกายอยู่ยิมอยู่ไคอามา เมืองที่ที่แบบว่าวิวงามๆมีนักท่องเที่ยวเที่ยวตลอดจังซี่ไหมคะ ไคอามา ขับรถไปก็ประมาณ ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีนี่แหละ ที่นี่เราก็คุยกัน อืม ฉันก็อยากได้อยากจบนะอยากจบบาริสต้านะ เรียนบาริสต้าตั้งแต่ตั้งแต่เดือนตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวา เดือนนี้เขามีนาแล้วเนาะ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นการเรียนจบใน ในสถาบันแล้วก็ออกไป ออกไปฝึกงานเนาะ ออกไปฝึกงานข้างนอก เก็บชั่วโมงอีกสี่สิบชั่วโมง ออกไปฝึกงานเนี่ย ยูนี่เขาเขาเอ่อบอกว่า เอียงก่อน เป็นจิตอาสา เฮ็ดเฮ็ดงานฟรีนะคะ ไปฝึกงานนำเขา เขาไม่จ่ายค่าแรง เป็นการฝึกงานของเรา ที่นี่ อ่าตอนนั้นน่ะ อ่าครู่ก็ถามเนาะว่าเฮาสิสะดวกมื้อใดจังซี่นะที่สิออกไปฝึกงานข้างนอกเนาะ เราก็ book เอาไว้ว่าเป็นวันพุธพฤหัส เป็นวันที่ไปเรียนบาริสต้าเนาะ ที่นี่กับบ่แม่นแล้วบัดนี้ เราอาจจะมีธุระในจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอาจจะมีทุกวันจังซี่แหมฉันก็ต้องเป็นผู้ขับรถจังซี่นะพี่น้อง ก็เลย ก็เลยคุยกัน ก็เลยว่า อาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายนี่ ฉันก็สิไปเรียน อ่ามันจะมีสอบ อ่าสอบสัมภาษณ์ ทดสอบการไปสอบสัมภาษณ์จังซี่ไหมคะสมมติว่าเฮาจบแล้วเฮา เฮาส่งใบไปสมัครงาน อ่าที่นี่เขาเรียกเรซูเม่เนาะใบใบไปสมัครงาน แล้วเขาหน่วยงานเขาเรียกสัมภาษณ์จังซี่นะ บางทีอาจจะสัมภาษณ์สดหรือเขาเขาโทรมาสัมภาษณ์จังซี่เนาะ อ่าสิเป็นการทดสอบไหม ครูก็นัดพรุ่งนี้ ปกติจะเรียนพุธพฤหัส แต่ว่าครูนัดเพิ่มเพิ่มวัน เป็นวันพรุ่งนี้จะต้องไปสอบสัมภาษณ์ ก็เลยวันนี้พอไปบุลงกองมันมัน บ่อยู่ไกลกันกับหมองจอดรถนะคะ ก็เลยไปหาไปแจ้งไว้นะ ไปแจ้งแจ้งสถาบันเอาไว้ แจ้งประชาประชาสัมพันธ์ก็บอกครูไว้นะ ว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยน วันฝึกงาน เป็นวันเสาร์อาทิตย์ เพราะงั้นเราก็โอเคเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาเขามีนัดหลายอีหลีจังซี่แหม ถ้าฉันขับรถให้ไปให้บ่ได้จังซี่มันก็ต้องนั่งรถเมล์จังซี่นะ ซึ่ง อ่า บางบางหน่วยงานที่สิไปจังซี่ไปรถเมล์บ่ได้ไปจอดฮอดหม้องจังซี่แหมก็ต้องย่างไกลอยู่จังซี่นะเป็นเป็นคือความจำเป็นในการใช้รถส่วนตัวมี ไม่สูงมากก็คือบ้านเฮาจังซี่เนาะพี่น้องเหมือนบ้านเรา แต่ว่า สิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือคนที่นี่ เวลาเกิดอีหยังขึ้น เขาจะไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร บ่ลำลีลำไล่บ่ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแบบว่าบ่บ่เป็นเรื่องแย่จังซี่ไหมคะ เออพูดถูกคำนี้แหละใช้คำนี้แหละไม่ใช่เรื่องแย่ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือบริหารเวลาบริหารตัวเราเองให้ได้ จังฉันไปบอกครูเนี่ยฉันบอกว่าเออสามีฉันเนี่ยเขาบ่ได้มี license คือพูดแค่นี้ปุ๊บครูจะรู้เลยว่าตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นคน ขับรถให้ให้สามีไปนู่นไปนี่ยังเสียกระท่องคือต้องกลายเป็นคนแบบว่าบ่มีเวลาแล้วสินะ อ่า ครูก็บอกว่าเออเออบ่ต้องบ่ต้องเสียใจคืออ่าบ่เป็นหยังคันบ้านเฮาก็สิว่าไม่เป็นไรจังซี่เนาะเพราะว่าครูใส่คำว่า don't worry don't worry about that จังซี่นะบัดนี้ อ่าครูก็ถามว่าแล้วเธอสิสะดวกมาเรียนมื้อใด ก็แจ้งประชาสัมพันธ์เอาไว้เขาก็จะโน้ตเอาไว้ว่าเออ นักเรียนคนนี้ สะดวกที่จะมาเรียนวันนี้จังซี่นะมื้อนี้มื้อนี้จังซี่เนาะค่ะ แล้วก็ไม่ลำบ่บ่ลำลีลำไล่ แก้ปัญหาแล้วแก้ไขแล้วบริหารเวลาได้แล้ว เหมือนฉันไปแจ้งครูเนี่ยก็คือจบ เขาก็สิ บริหารเวลาให้มันตรงกับเฮากับกับนักเรียนที่แจ้งไว้จังซี่ไหมคะ อ่าจังฉันสิไปฝึกงานนี่เขาก็ต้องมีหนังสือว่าเราเป็นนักเรียนอ่าบาริสต้าคอร์สจากจากสถาบันของเขา ที่สิไปรายงานตัวฝึกงานกับ กับ อ่ากับร้านคาเฟ่ ที่เฮาสิไปฝึกงานเนาะ พี่น้อง อันคนเฒ่าแล้ว ขนาดเว้าเรื่องเขาก็คล้อง <laughs> ก็ยังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร อ่ายังติดติดขัดๆอยู่ไหมเว้าไปนำคิดไปนำจั่งซี้แหม เออ พี่น้องมันเป็นอีหลีเด้ค่ะ บ่บ่บ่แม่นเว้าแบบว่าเอาคอนเทนต์เด้ มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ สมองมันบ่มันบ่ลื่นไหลแหม มันสมองมันบ่เร็ว มันช้าไปตามไปตามวัยไหมคะ อันนี้คือคือความจริง แล้วก็อยากพูดต่อว่า เฮามาอยู่เมืองนอก มันบ่คืออยู่บ้านเฮาดอก มันไม่ได้ถูกใจเราไปซะทุกซะทุกอย่าง ความยากของแต่ละคนก็จะต่างกันไป อ่า บางบางคน ในการใช้ชีวิตกับสังคมหรือการทำงานหรือหยังสิเนาะค่ะ คนที่ใช้ภาษาเก่ง ภาษาอังกฤษ ก็จะไม่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้าคนที่บ่เก่งงูงูปลาปลาคือฉันจั่งซี้ยากอยู่ ยากอยู่ ในการที่สิที่จะทำงาน แต่ว่าจั่งใดก็แล้วแต่ฉันฉันเรียนเนี่ย เรียนมาตั้งจักเดือนแล้วสามสี่เดือนแล้วสินะ ก็อยากได้ใบประกาศใบ certificate อยากได้พี่น้องอยากจบอยากสำเร็จ เพราะว่าไม่ได้ง่าย ๆเลยบ่บ่ง่ายเลยแล้วฉันเนี่ยก็ก็จะทำได้ดีประมาณนึงก็คืออ่าถ้าเฮ็ดใบแบบฝึกหัดที่เป็นกระดาษเนาะมีคำถามคำตอบ มีคำถามแล้วให้เราตอบให้ยังสิแหมถ้าเรียนแบบนั้นเราสามารถใส่แปลภาษาใดมันก็สิง่ายสิแหมแต่ว่าในชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตประจำวันหรือการทำงาน เขาเขาเว้ากันสดๆแล้วเขาเว้า speed ก็คือเร็วตามตามตามธรรมชาติที่คนเว้ากันจังซี่แหมพี่น้องเขาบ่มานั่งเว้าช้าๆให้ให้เฮาเข้าใจจังซี่แหมตัวเราต่างหากที่ต้องเรียนรู้ที่ต้องปรับตัว พี่น้อง การมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก การปรับตัวเนี่ย นอกจากเราจะต้องเก่งภาษาแล้ว การปรับตัวการยอมรับความเป็นจริง การอยู่บนความเป็นจริง เหมือน Lunee ในปัจจุบันเนี่ย อยู่เมืองไทยเฮาขายเฮาเฮ็ดงานออนไลน์เฮาอ่าไม่ไม่ไม่เคยไปทำงานกินเงินเดือน แต่ว่ามาอยู่เนี่ย อยู่ไปอยู่มา อยากเฮ็ดงาน อยากทำงาน ที่นี่เขาทำงานเป็นชั่วโมงเนาะอยากอยากทดลองทำพูดตามความจริงเลย ในการไปไปเป็นจิตอาสาไปฝึกงานเนี่ย ก็จะเป็นการทดลองงาน ทดลองการทำงานจริง ๆสำหรับ Lunee คิดนะคะเฮาสิรู้โตเฮาเลยว่า ฉันจะทำได้ไหม ถ้าฉันทำได้ฉันก็แบบว่า โอ้โห ฉัน number one คือใครจะคิดยังไงก็ช่าง แต่ฉันจะมีฉันจะบอกตัวเองว่าฉัน number one ฉันเก่งที่สุดเลย พี่น้องเป็นอย่างนั้นจริงๆมาอยู่เมืองนอก เจ้าขยันเฮ็ดงาน เจ้าได้เงิน เจ้ามีเงิน เจ้าบ่ขยันเฮ็ด เจ้าบ่อยากเฮ็ด สามีเจ้าให้เขาก็บ่ให้หลายดอก <laughs> ให้พอได้มีเงินถือติดมือ สำหรับฉันนะคะ แต่ว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนเนาะการกินกันอยู่เราก็ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้บกพร่องอะไร แต่ว่า ถ้าเรามีงานทำ เฮาสิรู้สึกเฮามีคุณค่าเป็นคนมีคุณภาพอยู่บ้านเขาสิแม่พี่น้อง ความรู้สึกส่วนตัว ความรู้สึกส่วนตัวด้วยค่ะไม่ไม่เกี่ยวกับใคร <laughs> ว่าที่ที่พูดมานี่คือพูดเรื่องพูดแต่เรื่องของตัวเองเนาะพี่น้องคะ เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตการใช้ชีวิตที่เมืองนอกแต่ละคนก็ มีหลู่ทาง มีวิถีชีวิต ที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่ง ที่คล้ายคลึงกัน ก็คือ การใช้ภาษา เฮาสิใส่ชีเฮาสิใส่ ชีวิตประจำวัน ไม่เว้นแม้แต่กับสามีเราคนข้างๆเราเนี่ย การใช้ภาษานี่สำคัญมาก อ่าแรกๆรักกันใหม่ๆปรับตัวก็หากันอะไรมันก็จะดีหมดเลย แต่ถ้าอยู่ไปอยู่มา ถ้าอะไรก็ไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นนะสิ บางทีคนเรามันจะมันจะมันจะนั่นเด้พี่น้อง มันสิมีรำคาญกันนะแม่แต่ว่าฉันกับพ่อใหญ่บ่ทันได้รำคาญกันดอก บ่บ่ทันได้มีเป็นแบบนั้น เฮากับพ่องูงูปลาปลาอยู่หน้าโลกมันไม่ได้มี บ่บ่ได้มีสาระสำคัญสิจะต้องมานั่งอะไรหนักหนาสินะแต่ว่า ถ้าได้ไปใช้ชีวิตอยู่อยู่ ได้ไปทำงานข้างนอกได้ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก ไปเป็นการทำงานเนาะ ภาษาเนี่ยมันจะสำคัญ เพราะว่าเราต้องพูดคุยการสื่อสารการทำงานการโน่นนี่นั่น มันต้องเป็นแบบนี้ไหมพี่น้องถ้าพูดเนี่ยคนที่ไม่เคยคนคนที่บ่ได้มามาสัมผัสมาใช้ชีวิตเนี่ยก็จะบ่เข้าใจตะกี้ฉันก็บ่เข้าใจคือกัน ว่าภาษามันสำคัญจังซี่นะ ฉันก็เออฉันก็พอได้อยู่จังซี่ พอพอมาใช้ชีวิตจริงๆเอาแค่ไปตีปิงปองคุยกับเพื่อนธรรมดาเนี่ยคุยกันสัพเพเหระธรรมดานี่ บางที่เขาถามบางประโยค เขาเออไปเลยเขาบ่เข้าใจจังซี่ไหมคะ เขาเขาไม่มานั่งอันสะกดให้ฉันแน่ยังเสียมันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันเป็นจังซั่นอีหลี และที่สำคัญนะคะพี่น้องคะที่สำคัญ คนที่เดินทางสายฝอเนาะ ภาษาสำคัญและนิสัยฝรั่งไม่ไม่ล่ำลี้ล่ำไรอันนี้โดยโดยส่วนมากนะคะ บ่ลำลีลำไล มีปัญหาอะไรเขาจะแก้ไข เขาจะบ่โทษเวรโทษกรรมเขาจะบ่โทษโชคชะตา เขาสิบ่ว่าดวงซวยอย่างซั้นจั่งซี้เขาจะไม่คิดอย่างนั้น เกิดเหตุการณ์โน่นนี่ปุ๊บจั่งซี้ คือจั่งพ่อใหญ่เนี่ยเราก็บ่ได้คิดว่าอ่าเราสิบ่ได้ เราสิบ่ได้เฮ็ดใบขับขี่ ก็คือ เหมือนเหมือนกับเล่าแบบว่า เลยเลยเลยขีดเวลาที่เขาตั้งไว้จั่งซี้แม้ว่าเราสิต้องต้องสอบ พอมันเลยปุ๊บเขาก็ตัดไปเลยไม่ให้ อ่าอีกสองปีข้างหน้าถ้ายังสุขภาพดี ก็ไปพบหมอปกติแล้วยื่นสอบใหม่ เป็นแบบนั้นเลย เขาเป๊ะแบบนั้นเลยค่ะ ทีนี้ตัว อ่าพอพอรู้ปุ๊บ เขาก็ไม่แบบว่าไม่ไม่ล่ำลี้ล่ำไรไม่หดหู่ไม่ ไม่พร่ำเพ้อพรรณนาว่าเออฉันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี ทางหน่วยงานราชการเนี่ยขนส่งเขาก็จะออกอ่า ไอ ดี เขาบอกว่า ไอ ดี การ์ดสีเขียวกับบัตรประชาชนสีเขียวสินะแท่นใบขับขี่ ให้ ให้ใส่จังสินะพี่น้อง <laughs> จะจะเลยว่าเออมันมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ปรับตัวในในปรับวิธีคิด ปรับวิธีคิดพอเราเจอปัญหา เออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เฮาก็แก้ปัญหาจังฉันพ่อใหญ่นี่ก็คุยกันว่าเออ พอนี่ปุ๊บ คือเรารู้อยู่แล้ว ว่าในแต่ละเดือนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละมื้อเนี่ยเราสิมี อ่ามีนัดเดี๋ยวก็พบหมอ อ่าเดี๋ยวก็ไปอ่าไลฟ์สไตล์เราเล่นกีฬาจังซี่เนาะ ถามว่าไม่เล่นได้ไหมไม่เล่นได้ไม่เล่นก็ได้แต่ว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหตุเหตุให้เฮามีสุขภาพดี อะไรที่เขาทำได้ relax เขาบ่ได้อ่าไลฟ์สไตล์คนไม่เหมือนกันเนาะ อ่าฉันกับพ่อใหญ่นี่ก็คือไม่ไม่ใช่จะนั่งอยู่แต่ในบ้านจังซี่เนาะเราจะไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาไปสมาคม ถ้าว่างมื้อใดแดดออกอากาศดีเราก็ไปเดินออกกำลังกายที่ ชายหาดจังซี่แหมเป็นเป็นไลฟ์สไตล์แบบนั้น ข้อสำคัญก็คือฝรั่งไม่ล่ำลี้ล่ำไร ไม่โทษเวรโทษกรรมไม่เทศไม่โทษโชคชะตา ไม่คิดว่าตัวเองซวยเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเขาจะแก้ปัญหา แก้ปัญหา คือคือจังพวกฉันเนี่ยก็ต้อง ฉันก็บริหารเวลาโดยการ ออกฝึกงานฉันก็จะไปเสาร์อาทิตย์นั่นเสร็จเพราะฉันบอกแล้วอันนี้ไม่ได้บอกแกนะคะว่าเออฉันจะเลื่อนเลื่อนวันฝึกงานนะปกติฉันบุ๊กวันพุธพฤหัสเนี่ยฉันจะเลื่อนเป็นวันหยุดก็ไม่ได้บอกเล่าแต่พอฉันไปไปคุยกับครูปุ๊บ ครูก็ถามว่า เฮาสิอ่าแล้วเธอสิสะดวกมื้อใด เป็นเป็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นกระทันหันไหมคะ ฉันก็เออมันไม่สามารถบอกได้ว่าจันทร์ถึงศุกร์ฉันจะสะดวกวันไหน เพราะการนัดหมายบางทีมันกระทันหัน มันมันบ่ได้ว่าเออต้องล่วงหน้าเป็นเดือนเป็นอย่างสิก็ไม่ใช่บางทีมันกระทันหันนั่นสิแม่ ก็เลยว่าปกติเราจะคิดในใจว่าปกติเราจะแบบว่าเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดเราก็ซักผ้า ซักผ้ารีดผ้าทำงานบ้านนั่นสิเนาะก็เลยว่าเออเสาร์อาทิตย์นี่แหละที่ฉันว่างที่สุดก็แจ้งเข้าไป แค่นั้นจบพี่น้องแค่นั้นจบบ่ได้นางมาหำหีหำห้อนโทษโทษเว้นโทษกรรมโทษนั่นโทษนี่ พี่น้องคะบอกมากกับสิบกว่านาทีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ